ฉันตื่นเต้นมากเลยนะ ตื่นเต้นมากจริงๆอ่ะได้ไปเที่ยวสักทีเออ
โอ้โอ้มีความสุขดีนะใช่ไหมล่ะทำตัวดื้ออีกแล้วนะเราน่ะ
ผมทำอะไรลงไปเหรอ
ไม่รู้เหรอเนี่ยฮะ ลูกจะพาลูกสะใภ้ของแม่ออกไปข้างนอกก่อนจะทำพิธีอย่างนั้นเหรอ ดีนะที่ชาร์ปนามโทรมาบอกแม่ก่อนว่าลูกจะออกไป ไม่งั้นลูกสองคนจะหนีแม่ไม่ทำพิธีแล้วชาร์ปนามฟ้องแม่หมดแล้วล่ะอืม
มีอะไรกันเหรอ
โทษทีพี่ชายที่ทำให้เสียแผนเลย ไม่เป็นไร แต่ว่าฉัน อดใจไม่ไหวป้าโทรมาถามอาการฉันนะ ฉันเลยบอกป้าไปว่าพวกเธอจะออกไปเที่ยวกันป้าก็เลยบอกว่า ฉันควรที่จะอดอาหารแล้วก็ฉลองกับทุกคนทำพิธีกันฉันก็เลยอยากจะทำแบบนั้น อยากจะทำพิธีกันก่อนนะ ไม่เป็นไรหรอกชาบน้ำฉันดีใจมากนะที่เธออยากจะร่วมพิธีกับเรานะ ฉันอยากจะให้เธออดอาหารให้กับอนาคตสามีของเธอด้วยนะ ต้องสนุกแน่งานนี้
ดีเลย จะมีลูกสาวสองคนทำพิธีด้วยกันไม่มีอะไรดีกว่านี้อีกแล้ว
แม่ที่รักพิธีอดอาหารปีนี้ได้สนุกกันแน่ คอยดูก็แล้วกันพี่ชาย พี่ชายที่รักของฉัน ไม่มีทางช่วยอะไรแกได้แน่
เราเชื่อแล้วล่ะว่าชาบน้ำ ต้องมีแผนอะไรอยู่ในใจของเธอแน่นอน และฉันรู้ ว่าเธออยากจะให้ฉันกับโรชนีแตกกัน แต่ว่าฉันเนี่ย จะอยู่ข้างโรชนีตลอดไป ฉันไม่ยอมให้เธอทำสำเร็จแน่ แล้วฟังฉันเอาไว้นะ ชาบน้ำฉันต้องรู้ธาตุแท้ของเธอให้ได้
แม่คะเธอจะมาที่นี่พร้อมกับเฮนน่านะคะ
อืม ดีเลยดีเลย
ชับนามคิดดีๆนะเธอจะได้สนุกกับการทาเฮนน่าด้วยล่ะ
เออ ได้ค่ะ
นี่ไงมาแล้ว มาเข้ามาเลยเรารออยู่พอดี คุณนายคุรานาส่งมาให้น่ะ
ว้าว นี่มาจากบ้านของพี่ชายเหรอ
<laughs>
ให้โรชนีสินะ ฉันน่ะชอบทาเฮนน่ามากเลยล่ะค่ะ
ฉันก็เลยบอกให้เธอทายังไงล่ะ
เออ นี่เอาไปข้างในนะ ไปค่ะ
นี่นี่ไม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 ่จะไปทำไมเล่า เธอเป็นน้องสะใภ้ฉันเนี่ยเธอไม่ต้องทำงานหรอกนะไม่ต้องลงมืออะไรทั้งนั้นเลยนะเออชาบูมาเอาไปเก็บหน่อยแล้วเธอนี่ต้องพักผ่อนนะ เข้าใจไหม พักผ่อนตามสบายเลยเตรียมพิธีเหมือนกับเออราชินีเถอะนะเธออดอาหารนี่ใช่ไหม พยายามอย่าใช้แรงเยอะเพราะว่ามันไม่ง่ายเลย ใช่ไหมยาย
ใช่เลย อดอาหารนี่มันยากนะ ถ้าทำตาม เราจะกินอาหารไม่ได้เลยทั้งวันน่ะ น้ำก็ดื่มไม่ได้
วันนี้ตื่นเต้นกันพอแล้วนะ แม่ว่าวันนี้เราไปพักผ่อนก่อนดีกว่า
อืม
เอาใช่ ไปพักผ่อนเถอะนะไม่สบายอยู่นี่ ไม่อยากจะป่วยใช่ไหมล่ะ ไปเถอะไปพักผ่อนซะ ชาบนามต้องไม่ยอมอยู่เฉยแน่ เธอต้องทำอะไรที่จะทำลายชีวิตเราแน่นอนเลย
เห็นหน้าบนมือของโรชนี จะกลายเป็นบาดแผลตำใจตลอดไป มันจะทำให้โรชนีลืมไม่ได้ตลอดชีวิต เพราะฉันไม่ต้องการให้ครอบครัวนี้ ได้มีความสุข ไม่ว่ายังไงก็ตามมือโรชนีจะต้องไหม้ด้วยเห็นหน้านี้
ทำไมประตูห้องเก็บของถึงเปิดอยู่เนี่ย
ไม่มีปัญหาพี่ชาย ขังฉันไว้สินะ เธอจะต้องชดใช้กับเรื่องนี้ แล้วก็พวกแกทุกคนจะได้เห็นดีกัน คอยดูว่าเห็นหน้าของเมียแกจะเป็นยังไง
รอให้ถึงเช้าก่อนดีกว่านะ นี่ชาบนามเธอกำลังทำอะไรเนี่ย เธอกำลังวางแผนอะไรของเธอ แต่ว่ากันตามตรงแล้วเนี่ย เธอเจ้าเล่ห์มากๆเจ้าเล่ห์จริงๆเลยนะชาบนาม แต่ครั้งนี้ เธอกำลังเจอ กับสิทธาคูรานาคนนี้ ฉันจะไม่ยอมให้ครอบครัวฉันเป็นอะไรไปแน่ ฉันจะไม่ยอมให้ใครเป็นอะไร อืม
นี่
อ๋อ
บันตี้ ครอบครัวเราก็ทำพิธีเหมือนกันนะสามีกับภรรยาก็ต้องอดอาหารในเทศกาลนี้ด้วยล่ะ
อืม
ราชพ่อตาเธอน่ะ ก็จะอดอาหารเหมือนกันนะแล้วก็สิทธิ์พี่เขยเธอน่ะ ก็จะอดอาหารด้วยนะ
แต่ตระกูลผมชามาไม่ใช่โครานานะ ผมจะทำตามธรรมเนียมโครานาทำไมเล่าเข้าใจใช่ไหมย่าบัว
งั้นก็กลับบ้านเธอไปซะจะมาอยู่ที่นี่ทำไม
อืม
ถ้าอยากจะอยู่ที่นี่ล่ะก็ก็ต้องทำตามกฎของที่นี่ ทำตัวให้ชินซะพรุ่งนี้จะได้เริ่มอดอาหาร
เออแล้วแล้วจะเอาไปไหนอะฮะ
อืม
เอาชามให้ผมนะเอ้ย ไปเลยไป เฮ้ยแล้วเราจะกินอะไรเออ ดื่มน้ำก็ได้
สวัสดีญาติ วันนี้เป็นวันอดอาหารนะ เธอมาหาฉันหน่อยได้ไหมวันนี้นะ มาเถอะนะ ปัญหาทุกอย่างมันจบลงแล้วอะกฤติกาก็แต่งงานแล้ว ยาชมาเถอะนะ ยาช ขอละ
อืม แอบฟังงั้นเหรอ ฮะ ตั้งใจฟังอะไรอยู่เหรอฮะมีอะไรหรือเปล่าฮะ ได้ยินอะไรไหม
เออก็
นี่ฟังนะ มันเป็นเรื่องส่วนตัวเธอจะไปยุ่งกับชีวิตคนอื่นเขาทำไมกันเล่าฮะ เธอเป็นอะไรไปเนี่ย คนดีๆเนี่ยเขาไม่ทำแบบนี้กันหรอกหน้าชาบน้ำ หรือว่าเธอไม่ใช่คนดี ถ้าไม่ใช่ก็บอกฉันสิ เคยได้ยินเรื่องของ เด็กชายคนหนึ่งหรือเปล่า คงจะไม่สินะ เด็กชายคนนั้นเนี่ยขี้สงสัย <laughs> เขาอยากรู้เรื่องคนอื่นไปทั่วเลยแต่ละวันหนึ่งเนี่ย เขาก็ไปแอบดูที่รูฉี่นะแล้วเขาอยากรู้ว่าข้างในนั้นมีอะไรและตอนนั้นเนี่ยเขาก็เลยเอาฉี่ใส่เข้าตา ตาเขาแสบมากเลยนะอยากเจอแบบนั้นบ้างหรือเปล่า ไม่ใช่ไหม มาทำอะไรที่นี่
ฟังนะพี่ชาย ตอนเด็กๆฉันไม่เคยได้ยินเรื่องแบบนั้น เพราะตัวฉันเองไม่มีพ่อ
อ๋อ น่าเศร้ามากเลย
ฉันมาเพราะมาเอาน้ำให้แซมน่ะ มีอะไรไหม
อ๋อ <laughs> ฉันลืมบอกเลยว่า เธอเป็นลูกสาวของบ้านนี้ เธอเป็นน้องเมียฉันด้วยนะ อย่าทำงานสกปรกสิ ฉันไม่ได้พูดถึงเรื่องไม่ดีนะฉันพูดถึงงานบ้านเนี่ย เธอทำงานที่ไม่ใช้แรงไปเถอะนะ นี่เป็นหน้าที่ของเราเองอะเข้าใจไหมฉันจัดการเองอะ หืมหืม ไปสิไปเลย ไปพักผ่อนซะขอให้สนุกนะ ไปสิ ไป ไป แซม มีอะไร
เปล่าไม่มีอะไรหรอก
ต้องมีอะไรแน่ๆเธอไม่สบายใจอะไรหรือเปล่า
ไม่มีอะไร
แง่ล่ะ ฉันรู้ว่าเธอมีเรื่องไม่สบายใจ ฉันเข้าใจนะถ้าเธอไม่อยากจะพูดก็ ก็ตามใจแต่ว่าจำเอาไว้ ฉันอยู่ตรงนี้ ฉันอยู่ทั้งคนถ้าเธออยากจะได้อะไรก็ ฉันจัดการให้
ได้
โชคดีนะ
ถ้าหากว่าสิทธิ์กับญาติ รู้ว่าเราทำอะไรกฤติกา เราต้องตายแน่เลย ย่าบัวทำเราซวยแล้วไง
เออ โรชนี ให้ฉันทาเฮนน่าได้ไหม ฉันทำได้เก่งมากเลยนะ เออแน่นอนช้ำน้ำ
ฮัลโหล ครับเออคุยกับโรชนีได้เลยนะครับ เออโรชนี เออโทรศัพท์
ใครเหรอ
ก็อัญจารียังไงเล่าเพื่อนเธอที่อยู่ที่อเมริกา อัญจารีอยากคุยด้วย
อัญจลีเหรอ เออแต่ว่า
คุยตอนนี้เลยถ้าทาเห็นหน้าแล้วจะรับโทรศัพท์ยังไงเล่า
โอเค เออเดี๋ยวมานะช้ำน้ำ ขอบคุณนะ ฮัลโหล
พี่ชอบน้ำคะทาเฮนน่าให้หนูหน่อยค่ะทาให้หน่อย
ไอชา ไม่เอาอันนี้นะ เดี๋ยวพี่จะใช้อีกอันทาให้นะ โอเค
แต่ว่าหนูอยากใช้อันเดียวกับของแม่นี่คะ
ไม่ไอชา อย่าดื้อสิ นี่ของแม่โรชนีเขานะ เข้าใจไหม เดี๋ยวพี่จะทาอันอื่นให้
ไม่เอาหนูอยากจะทาอันนั้นทาให้หนูหน่อยนะคะ
มา เออสิทธาขอบคุณนะ เออ มาสิช้ำน้ำถ้าเห็นหน้าเร็วเข้า เดี๋ยวจะมีเรื่องด่วนอีกนะ เออ
เมื่อไหร่จะทาให้หนูอ่ะ
นี่ไอชา เดี๋ยวก็ได้ทานนะ โอเค อืม
เดี๋ยวก่อนนะโรชนี
มีอะไรอีก
เออผมเออขอโทษทีนะครับที่ผมมากวนนะ
เออมีอะไรอีกเหรอ
นี่ฟังนะ ฉันมีสิทธิ์ทาเฮนน่าให้เมียเสี่ยวรชนีฉันมีเฮนน่าพิเศษมาให้เธอด้วยนะ มันมีกลิ่นหอมไม่เหมือนกันน่ะกุหลาบมะลิไม้จันเทศด้วยนะ มันทุกอย่างเนี่ยพอผสมกันแล้วเนี่ยนะมันหอมที่สุดในโลกเลย
มันมีความรักของลูกเขยด้วย
เมียผมต้องทาเฮนน่าอันนี้เดี๋ยวทาให้นะ
ดีจังเลยนะสิทธา สิทธิ์ลูกจะทาเฮนน่าเหรอ บ้าไปแล้วเหรอ สิทธาทาเฮนน่าเป็นที่ไหนล่ะ ถ้าเป็นรูปพระจันทร์ยังกลายเป็นดวงดาวได้เลย <laughs> แม่ไม่ว่าเขาจะเขียนอะไรนะหนูก็จะชอบที่สุดแน่นอนค่ะ ทุกคนที่อยู่ที่นี่กับหนู เห็นหน้าหนูต้องสีสดแน่ เพราะมันเต็มไปด้วยความรัก
รักแท้สุดๆ
โอ้โห หวานจริงๆเลยนะสิทธา <laughs> โชคดีนะลูกนะ
ไม่เลวเลยนะโรชนี
นั่นแหละเรียกว่าความมั่นใจ
เออ พี่ชาย
ฮะ
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันพี่ทามือหนึ่งเดี๋ยวฉันจะทาอีกมือหนึ่งนะ
ทำไมอ่ะ <laughs> ผู้หญิงคนนี้ไม่ยอมฟังผมเลยอ่ะผมบอกหลายครั้งแล้วว่าเธอเป็นลูกสาวของครอบครัวจะมาทำงานแบบนี้ได้ยังไงกันน่ะ อยากจะเหนื่อยไม่หยุดเลยใช่ไหมเนี่ยฮะสงสัยอยากจะขโมยเมียผมไปจากผมแน่เลยแต่ไม่รู้สินะว่าผมเนี่ยหัวดื้อแค่ไหน ผมเนี่ยติดเมียเหมือนกาวเลยนะผมเนี่ยไม่อยากห่างจากโรชนีเลยนะเข้าใจหรือเปล่าเล่า <laughs> มาเริ่มกันเลย เอาสิไถหน้าสิ เอาเลยเอาเลย
เออคือ
โอเคทาให้โรชนีสิชับนามมานี่เร็วเดี๋ยวทาเห็นหน้าให้มา
เอาเลยธุรคอเก่งเนอะ
เอาเลยดีๆจะได้ออกแบบเห็นหน้าให้ไง
ใช่ใช่มาเลยมาเลยแม่มาเลย ชับน้ำกำลังอยากทาพอดีเลยใช้สีเธอเนี่ยแหละ เอาเลยชาร์ปน้ำนั่งนี่นั่งนี่ให้แม่ดีๆทาให้นะจะอายทำไมเล่ามานี่มานั่งเลยนั่งเลย แม่ทาดีๆนะครับ
มาสิมามานั่งมา
เอาเลยนั่งเลย ค่อยๆนะ
มาสิส่งมือมา แบมือออกสิชาบนาม
เอาเลยสิชับน้ำทำไมต้องอายด้วยล่ะฮะ